สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามตะเวนบ่ายค่อยนะครับ ตอนนี้สดๆเราอยู่ตลาดสมาร์ทแลนด์ครับข้างวัดห้วยปราบครับ อยู่ระยองเนาะพี่น้องครับ เวทีแสงสีเสียงติดตั้ง ตอนนี้ได้ 98.85% แล้วครับ พี่น้องมาแล้วครับ ว่างการว่างงานแล้วมาเลยครับ โอ้ยเดินดีไรครับ เป็นหินกรวดนะครับนี่บ่มีขี้ตมครับแล้วก็ท้องฟ้าปลอดโปร่งความมื้อนี้ครับ มาเลยครับ พี่น้องเบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมเข้าไปฟังเพลงน้องออมแอมอีกนะครับ กุลสไตล์หัวใจหมอลำครับ ยอดวิวกำลังไปดีเลยครับ แสงสีเสียงครับกำลังเช็คระบบ ส่วนอาจารย์เกมมือไฟเดินทางกลับแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ตอนนี้สวัสดีครับอาจารย์อ๊อฟ
อ่า จูดี้สตูดิโอเขาละซอง
เนี่ยก็ บ่ ไล่ เขาละซองเขาละซอง
เขาละซองของนอกครับของนอกของนอกเขาละซองทีมไรเขาละซองครับ
ครับ เมื่อวานนี้
<laughs>
ก็อุบิเหตุไปหลายตัวเนาะ
แม่นครับอุบัติเหตุครับเออแม่นอุบัติเหตุเป็นอุบัติเหตุครับเพราะว่าบ่มีไผรู้คือกันครับว่าสิเป็นแม่นครับ
อุบัติเหตุ ครับ แม่น อุบัติเหตุที่นี่บ่แม่นรถล้มหรือว่ารถ
<laughs>
มอเตอร์ไซค์แหกโค้งเด้อพี่น้องอุบัติเหตุคือไฟแล่นตามอุปกรณ์ไฟย้อน
ไฟย้อน แม่นครับไฟย้อนครับ
ครับก็ห้างไปหลายอย่าง
เพราะว่า หลายตัวคือกัน <chuckles>
เห็น
ดีเด้อครับแต่ว่าไล่ได้
CEO ของจูดี้
ครับผม
ครับเพิ่นโพสต์อยู่
<chuckles>
สู่เดี๋ยวลูกพี่จัดให้ไหมท่านว่า
จัดให้ใหม่ครับเต็มที่คือเก่าครับผม
<laughs> เต็มที่คือเอา
ว่าแต่มีอิหยังแต่ว่าแต่ลูกน้องทีมงานเพิ่นตั้งใจเฮ็ดงานเพิ่นก็พร้อม
ครับ
support ตลอดนะครับเพราะว่าเลาก็ให้
ครับ ขอบคุณอาจารย์ต้าด้วยนะครับ
เพราะว่า
รถอะไร
รถไฟครับเอานะ
เมียน
เพิ่นก็อยากให้น้องๆในทีมตั้งใจเฮ็ดบ่อยากให้แบบหม้องนี้เราผิดพลาดแล้วต้องมากดดันนำจั่งซี้นะครับ
เออ
ก็คือให้ตั้งใจเฮ็ดหน้างานออกมาให้มันดีครับเพราะว่า
เนี่ยแต่พี่น้องก็มักโอ้ตอนนี้รู้สึกว่าพี่น้องกับจูดี้นี่โอ้ยคักเนี่ย
ไปนำกันลองส่องมา
ลองซองเลยคอมเมนต์นะจูดี้จูดี้อันจูดี้โอ้ยแต่
<chuckles> ก็ พยายามหาลูกเล่นมาให้ใหม่ครับเดี๋ยวนี้กำลังหาข้อมูลเรื่อยๆครับ
มีภาพ อันนั้นอันนี้ย้ำโชว์ผุ่นไฟลุกบึ้มบับข่อยตื่นเบิดข่อยเปิดเข้าไปเบิ่งว่าเป็นไฟใหม่ตู้ลำโพงข่อย
ครับ <laughs> เดี๋ยวว่าไฟไหม้ติครับไฟไหม้เวทีติ
เออ แม่นไฟใหม่หางเชียงกันแล้วสะดอก
<chuckles>
ไงกุ้มอยู่พอได้เป็นเอฟเฟกต์เพิ่นพี่น้อง
เป็นเอฟเฟกต์ครับผมเป็นหาลูกเล่น
มันก็เฮ็ดได้อรรถรสในการเบิ่งอีกอย่างหนึ่งเนาะ
แม่นครับเป็นแม่นครับก็คือคนอื่นไลฟ์อาจสิเป็นในรูปแบบจั่งซี้อีกที่
เทคนิคไผมัน
แม่นเทคนิคไผมันครับคือเราก็เอามาประยุกต์ใช้เอากับหน้างานเรากับโชว์เพราะว่าบางเทื่อ
ครับ
เราเอามาแล้วเราบ่รู้จักโชว์เลย มันก็บ่เข้ากันจั่งซี้ เราก็มาปรับประยุกต์ใช้เอาครับ
แต่ละมื้อเราได้อิหยังมาใหม่ๆเราก็มาเฮ็ดอันนั้นนี่พี่น้องเบิ่ง
แม่นครับ แม่นครับ ก็คือผมได้มาใหม่ผมสิเอามาเฮ็ดให้เบิ่งทุกโชว์ครับผม
เนี่ยคันพี่น้องบ่เชื่อลองซื้อบัตรเข้ากลุ่มไปเบิ่งโลด
แม่นครับซื้อบัตรเลยครับ ต้องซื้อบัตรเข้าเลย
มันสิบ่คือในคลิป
แม่นครับ สิบ่คือในคลิป สิเบิ่ง มันสิเป็นอรรถรสของการเบิ่งไลฟ์สดอีกแบบหนึ่งครับ บ่คือเราไปเบิ่งย้อนหลัง
เพราะ
เอ้ย เป็นจั่งซี้จั่งซี้ แต่ว่าในไลฟ์สดน่ะสิเป็นอีกแบบหนึ่งครับผม
ออกมาลางเที่ยอุ๋งอิ๋งเห็นเที่ยละ3คนสิก็มี
ครับ แม่นครับเฮ็ด
ออกมารูปหัวใจลอยฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งก็มีโอ้ยเบิ่งยิ้มปุ้ยปุ้ย
แม่นครับผม แม่นครับ เฮ็ดให้แม่นครับ เฮ็ดให้
ภาพเสียงชัดเจน
จั่งสมมุติน้องอุ๋งอิ๋งออกมาก็สิเฮ็ดให้แบบน้องมีความน่ารักในตัวของน้อง แล้วเราก็เฮ็ดออกมาให้มันดูดีที่สุด ให้น้องเขาน่ารักขึ้นมาอีกจั่งซี้นะครับ
อุ๋งอิ๋งออกมาตาฮักอยู่แล้วที่นี่ก็มาบิ้วอารมณ์พี่น้องอีกแม่นบ่
แม่นครับเราก็ แม่นครับบิวอารมณ์เข้าไปอีก
สายคือพับเอเลียนที่อันนี้สายหยังสายจอบ่เนี่ย
เราก็บิวอารมณ์ขึ้นมาอีกใน
ให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นกันอีกที่
แม่นแม่นครับ ให้เบิ่งในความน่ารักของน้องไปอีก
ครับ
หลายหลายอารมณ์
มันก็ได้อยู่ครับด้านข้างมัน กว้างอยู่เพราะว่าเขาไม่ให้หันหน้าฝั่งนู้น
อืม แคบ แคบแต่กว้างครับ
ครับแคบแต่กว้าง หมายความว่าระยะจากตรงนี้ไปหาเวทีมันเจาะนะครับ
<laughs>
มันเจาะแต่ว่ามันบานออกหลายข้างนี่แหละที่ว่า ตอบโจทย์ของลำโพง สองพวงครับก็คือมันยีดังไปทั้งข้างนั่นน้ำ ครับ แล้วก็ดังไปทั้งข้างนี่น้ำเนี่ยเพราะว่าผมเคยมาเห็น หน้างานแล้วครับ มันก็อีกเนี่ยเขาไม่รู้ว่าสถานที่แต่ละมื้อมันจะเป็นแบบใด ครับ แต่ละมื้อจะเป็นแบบใดลางมื้ออาจจะจ้อๆแล้วก็บานออกข้างลางมื้อก็อาจจะ ตั้งแต่ขอบลำโพงยาวไปฮอดทั้งหลังเลยก็มี สวัสดีครับสวัสดีครับได้ครับ ครับ
ตามติดอยากเห็นน้องอิงอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวน้องก็มาครับ
ค่ะ เห็นชัดก่อน
ครับผม 1 2 3 ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่น้อง FC เขามารอแล้วครับ เนี่ยลางมือมันก็ยีบานออกทั้งข้างอย่างซี่ ลางมือมันก็ยาวลองซองไปนำเวที สุดลูกหูลูกตาเลยก็มีครับ ก็ได้โจทย์จากปีที่แล้วครับก็เลยมาเห็นคำตอบในปีนี้ครับ ปีหน้าจะเฮ็ดไปว่าจังใดอีกบุครับนี่ อย่างที่บอสโจว่าก้าวสู่วิสัยทัศน์พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ครับมีสิ่งแปลกๆใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่ง ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ มื้อนี้อาจารย์เบนก็เดินหน้าเต็มระบบครับ เมื่อคืนนี่เริ่มมื้อแรกแล้วแม่นบ่ เมื่อคืนนี่อาจารย์เบนเพิ่นเริ่มมื้อแรกแล้วครับ
แต่ว่าก็ยังมีเกมคุ้มหลังให้อยู่ครับ
เมื่อคืนนี่เห็นบ่แต่มื้อนี้เกมไปแล้ว
เกม ครับ ไปแล้ว
มื้อนี้เบนเต็มๆครับเอาขอกำลังใจจากพี่จากน้อง
ครับ ครับขอกำลังใจด้วยนะครับ
ครับผม นี่แหละแต่ละมื้อของไลติ้งเพิ่นก็ขึ้นไปเบิ่งระบบเทิงเวที
ครับ
แอดเดอันใดมันตรงบ่อหยังมันตรงบ่ไฟออกทุกดวงบ่
ครับ
ครับ ก็แก้ไขปัญหาจนถึงที่สุด
แม่นครับ
คันว่ามันบ่ออกอีหลีก็คือส่งซ่อม
แม่นครับตอนนี้ก็มี
ตอนนี้มีหยังมีไฟเคลียร์ทั้งข้างบ่
บีมครับตัวขวาสุดเลยครับด้านหลัง
โอ้บีมขวาสุด
อืมครับ
ข้างหลังหลังแพงพุ่นบ่
แล้วก็ข้างกลางสองตัวขอบ
ครับ
คือตอนแรกมันอยู่ตรงกลาง
ครับก็เลยยับ
แล้วผมเอาไปขอบเลยตอนนี้มันบ่ติด
ครับ
ก็ตัวนั้นก็กลับมาแหละ
ครับ
เหมือนมัน ตรงนั้นไม่ได้ข้างมันเปิดขอบบ่ติด
อ๋อ ตอนนี้สร้างเราก็เอาไปซ่อมอยู่11ตัวบีมเฮา
ครับ
ครับ11ตัว
เดี๋ยวผม
ได้ครับเชิญไปทำงานเลยครับ สวัสดีครับพี่ปั๊บเป็นไงใครเนี่ยไป
นี่คือเราจะเหลือแต่ไข่กับอันประจำเดือนบ่ทันหายค่ะแต่ว่าไข่เศร้าแล้วล่ะจะฉีดยา
ครับ
ฝากพี่น้องเขากลุ่มเนี่ยนะคะ99 บาทจ้ะ
รายวัน
แม่นค่ะรายวัน 99 บาท
99 บาท ครับ
ทักเขามาได้เลยค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังส่งอยู่ค่ะโอนตอนนี้ได้เขาตอนนี้เลยจ้ะ
ครับผม ครับ
ไลฟ์สดบ่คะ
เมียนบ่
โอ้นึกว่าเป็นไลฟ์สด
ตอนทำคลิปครับ ไปเริ่มงานเมื่อคืนนี้ครับ นี่เป็นวันที่2
ประชุมแดนเซอร์พี่ ยังน่าจะเสร็จแล้วแหละเพราะว่าต้องให้น้องๆแต่งตัว น้องเบนเป็นยังไงบ้าง
เสียนนท์
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ได้ครับผม
ขอถ่ายรูป FC ครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
FC ครับผม
ครับ อยู่ไสอยู่อีสานอยู่ไสครับ
อยู่อีสานอยู่อันศรีสะเกษครับ
อยู่ศรีสะเกษอำเภอใดครับ
ขุขันธ์ครับ
ขุขันธ์ พี่น้องอุ๋งอิ๋งครับทางศรีสะเกษ พี่น้องศรีสะเกษเฮา ฤดูกาลนี้หลายคักครับพี่น้องครับ เอา อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับ วันนี้กลุ่มรายวัน 99 บาทครับ บัญชีเดิม เงื่อนไขเดิม ทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ นี่ฝากพี่น้องคำนี้ครับ